สวัสดีค่ะ ชื่อดารินค่ะ อายุ ยี่สิบสาม ปีค่ะ ก็ปกติแล้วอะค่ะจะเป็นคนที่ชอบไปเที่ยวต่างจังหวัดไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าทำกิจกรรมกลางแจ้งเช่นแบบออกกำลังกายวิ่งกลางแจ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าผิวเราอะค่ะเวลามันออกกลางแจ้งเยอะๆมันโดนแดดอะไรเงี้ยต่อให้เราทาครีมอะไรเงี้ยค่ะมันก็คล้ำขึ้นหมองขึ้นแล้วยิ่งพอนานๆเข้าเนี่ยเราก็เลยสัมผัสได้ชัดเจนค่ะว่าผิวเราเนี่ยคล้ำ คือเราอะค่ะทราบมาว่ามันมีเรื่องของการดริปผิวทีเนี้ยเราก็สนใจอะค่ะเพราะว่าผิวเราเนี่ยมันค่อนข้างคล้ำแบบคล้ำเร็วอะค่ะคล้ำแบบไม่แดดเราก็เลยตัดสินใจที่จะมาเพราะว่าการที่เราดริปผิวเนี่ยมันคือการบำรุงจากภายในอะค่ะสู่ภายนอกด้วยคือมันได้มากกว่าเรื่องของผิวอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยตัดสินใจมาปรึกษาคุณหมอค่ะ อ่าฉีดเป็นตัว Super White ค่ะ ตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสแล้วก็เรื่องของภูมิแพ้ด้วยค่ะ เพราะว่ามันมีทั้งในส่วนผสมอะค่ะก็มีทั้งกลูต้าแล้วก็มีเรื่องของวิตามินด้วยค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือฉีดไปแล้วเราก็เป็นภูมิแพ้ลดลงคือปกติเนี่ยถ้าสมมติว่าอากาศเปลี่ยนเนี่ยเราจะเริ่มมาแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าคือฉีดไปหนึ่งอาทิตย์ก็คือรู้เลยค่ะว่าอาการภูมิแพ้เนี่ยดีขึ้นเพราะว่าช่วงเนี้ยฝนตกบ่อยอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยแต่ว่าเราก็ยังไม่มีอาการภูมิแพ้ค่ะ ผิวก็นุ่มขึ้นค่ะ นุ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยแล้วก็แบบว่ามันจับไปแล้วมันรู้ว่ามันนุ่มอะ <laughs> ใช่แล้วก็เอ่อมันก็กระจ่างขึ้นด้วยในระดับหนึ่งเราก็เลยตัดสินใจมาย้ำอีกรอบหนึ่งเพื่อให้มันมีความต่อเนื่องในการบำรุงค่ะ ความจริงก็คือถ้าใครที่แบบว่าอยากจะบำรุงผิวอะค่ะอยากให้ผิวกระจ่างใสเนี่ยเราจะบอกบอกเลยว่าทาครีมอย่างเดียวเนี่ยไม่พอค่ะแต่ว่าพอมา มาดริปผิวเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยกระจ่างใสอย่างแรกคือเร็วขึ้นแล้วก็มันตอบโจทย์เราด้วยในเรื่องของเวลาเนาะเราไม่ต้องบำรุงแบบกินวิตามินหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วก็ทำให้เราแบบรู้สึกมั่นใจมากขึ้นเวลาไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆที่เราชอบค่ะก็แนะนำให้มาฉีดกันนะคะที่คลินิก KL Welth Clinic ค่ะ